เขาว่ากันว่า เมื่อราว 50 ปีที่แล้ว บ้านหนองโพนใหญ่ในทุ่งอีสานแล้งหนัก จนหญ้ายังแห้งกรอบ ข้าวในนาไม่ออกรวง น้ำในห้วยหนองก็เหือดหาย เหลือแต่โคลนแตกเป็นลายงูแห้งๆ ชาวบ้านส่วนใหญ่หนีไปหางานในเมือง เหลือแต่คนแก่กับคนจนที่ไปบ่ได้ อยู่ประทังชีวิตด้วยเผือกมันตามป่า ในหมู่บ้านนั้นมีหญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าอีแล้ง เธอเป็นสาวแม่ม่าย ผัวตายตั้งแต่ยังสาว ไม่มีลูก ไม่มีญาติ หน้าตาเหี่ยวก่อนวัย ผิวคล้ำไหม้แดดเหมือนคนโดนไฟลวก ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนอดนอนมาหลายคืน ทุกเย็น อีแล้งจะเดินหิ้วกระบุงออกไปทางท่งนา อ้างว่าหาเห็ดหาปลา แต่แปลก ไม่เคยมีใครเห็นเธอได้ของกินกลับมาเลย ทว่าในยามค่ำกลับมีเสียงหมาเห่าโฮงลั่นทั้งหมู่บ้าน บางคนเห็นเงาผอมสูง ยืนตรงหลุมศพเก่าๆ หลังวัด เหมือนกำลังขุดอะไรอยู่ แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้น คืนนั้นฝนฟ้าคะนองหนัก ชาวบ้านพากันหลบอยู่ในกระท่อม มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่าคำผิว ตายเพราะไข้ขาดยา ศพถูกวางไว้ใต้ถุนศาลาวัด รอฝังตอนเช้า แต่พอรุ่งสาง ศพนั้นหาย เหลือแต่ผ้าขาวเปื้อนเลือดกับคราบโคลนเหมือนมีคนลากไปกิน คนทั้งหมู่บ้านตกใจ บางคนว่าเสือเอาไป บางคนว่าผีปอบ แต่แล้วยายคำปัน ผู้แก่ที่สุดในหมู่บ้านก็บอกเสียงสั่น บ่ใช่ปอบดอกลูกหลาน นั่นมันอีแล้ง ผีอดอยาก มันกินซากคนแล้วเด้ ตอนแรกไม่มีใครเชื่อ จนค่ำวันถัดมา มีคนเห็นอีแล้งเดินลัดท่งนา มือหนึ่งถือกระสอบ อีกมือถือกระดูกคนแทะอยู่ตรงปาก เลือดไหลย้อยจากคางลงมาถึงอก เสียงหัวเราะแหบแห้งดังลั่นไปทั้งโคก ชาวบ้านกลัวจนรวมกันไปที่บ้านอีแล้ง พอไปถึงกลับไม่เห็นเธออยู่แล้ว เหลือแต่กลิ่นเหม็นเน่าแรงจนแสบจมูก พอเปิดประตูเข้าไปก็พบศพอีแล้ง นอนคุดคู้ ตาเบิกโพลงเหมือนยังจ้องอยู่ ปากเต็มไปด้วยเศษเนื้อคน และมีกระดูกเด็กวางข้างๆ ใครเห็นก็ขนหัวลุก บ่มีใครกล้าเผา จึงขุดหลุมตื้นๆ กลบไว้หลังวัด เอาเกลือโปรยกันผีคืนชีพ แต่นับแต่นั้นมา ทุกปีที่หน้าแล้งจัด ยามลมพัดโคลนแห้งแตก จะมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ ตามท่งนา หิว ข้อยหิว ของข้อยอยู่ไส ใครโชคร้ายเดินผ่านหลังวัดในคืนเดือนดับ มักได้กลิ่นคาวเลือดโชยมา กับเงาคนผอมดำ นั่งแทะกระดูกอยู่ข้างหลุมศพ ผู้เฒ่าผู้แก่เลยเตือนลูกหลานไว้เสมอว่า หน้าแล้งอย่าเดินคนเดียวหลังวัดเด้อ อีแล้งมันยังบ่ได้อิ่ม